สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ พระเอกที่จะเอามาโชว์ก็คืออาร์มสกอร์นะครับ เป็นลูก กระสุนหัวดำ ตัวนี้ก็ไม่มั่นใจว่าวิ่งเท่าไหร่น่าจะประมาณสัก 1,070 นะครับตัวนี้ ผมจะยิง ลูก Eley Action ไปก่อนสัก3นัดเพราะว่า จะได้เห็นว่า ไอ้เจ้าตัว เส้นเล็งที่ผมตั้งไว้อะ มันตรงหรือเปล่านะครับ วันนี้เอา ไอ้นี่มาใหม่นะครับเอา แท่น จับปืนเนี่ยมาใหม่ เป็นปากกาตัวใหม่นะครับตัวนี้ เรื่องปากกาเดี๋ยว ค่อยเล่ากันวันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้เอาเป็นว่ายิงลูกกระสุน ให้ดูก่อนสัก3นัด อันนี้ Eley Action 3นัด ใต้เลข10ทางขวานะครับ ตัวกล้องนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมแค่อยากมองให้เห็นว่า กระสุน ไปกระทบเป้าตรงไหนแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ โดนข้างล่างของเลข10นะครับ นัดที่2เดี๋ยวยิงไปอีกนัดหนึ่ง ปืนเก่าอายุ30ปี อะไรนะเบอร์โน่มอส 2E โอ้ กลางเลข10เลยนะครับ มาถึงพระเอกเรานะครับ อาร์มสกอร์นะครับ เอากี่นัดแล้วแต่ดูไปก่อนเอานัดแรกนะครับ นั่นแน่ เหมือนจะอยู่ทางซ้ายของเลข10นะครับ เป้าแดงๆนั่น เป็นวงกลมขนาดเท่าประมาณสักเหรียญบาทนะครับ ตอนนี้ จุดเส้นเล็งของปืนกระบอกเนี่ยครับ อยู่ตรงประมาณ ใต้เลข10กลุ่มของ Eley Action อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เป็นกระสุน อาร์มสกอร์นัดแรกเนี่ย โดนทางซ้ายนะครับโดนทางซ้ายของเลข10ดูนัดที่2ต่อเลยนะครับ โดนข้างบนนะครับนัดที่2ก็ยังถือว่า ยังอยู่ในกลุ่มของเหรียญบาทนะครับ เอาสักกี่นัดดีสัก5นัด โอ้ เบียดขอบนัดแรกไปเลยนะครับนี่นัดที่3อยากจะให้เพื่อนเห็นว่า กระสุนอาร์มสกอร์นะครับซึ่งราคาถูกๆเนี่ย ก็ยิงดีเหมือนกัน โอ้โห หยิบผิดหรือเปล่า เดี๋ยว สงสัยหยิบลูกปืนผิดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอ้ นัดตะกี้ ได้ยินชัดเจนว่า เสียงลูกปืนดังมากเลยนะครับ เนี่ยนัดเนี่ย ปกติวิ่งอยู่ 1,070 นัดนี้น่าจะวิ่งถึง 1,120 นัดเนี่ย กระสุนขึ้นไป อยู่ประมาณเลข8เลยนะครับ ขึ้นสูงมาก เพราะว่าเสียงกระสุนดังมาก ผมเรียกว่า ค่าความ ผกผันของดินปืนแล้วกันนะครับ ใส่มาบางลูกจะใส่มาน้อยบางลูกจะใส่มาเยอะ เนี่ย นัดนี้ใส่มาเยอะ ลองดูนัดต่อไปนะครับ บาง ด้วยหลักการ บางครูก็เรียกว่า ความเบี่ยงเบนนะครับ เบี่ยงเบนของลูกกระสุนแต่ผมว่ามันเป็นค่าความผกผันของดินปืนเพราะว่า บางนัดใส่มาเยอะบางนัดใส่มาน้อยเหมือนนัดตะเกียโอ้เสียงดังมากนึกว่าใส่ลูกปืนผิด นัดนี้ดังปกติ อยู่ข้างบน ก็ยังเบียดเบียดสีแดงอยู่นะครับ ยิงให้ดูกันอีก เห็นไหมครับ เกือบจะโดนเลข10เลยนะครับ จริงๆอาร์มสกอร์เป็นกระสุนที่เสียงเบานะครับ ถ้าใส่ ท่อลดเสียงด้วยแล้ว ยิงนกปลอดยิงนกกินลูกไซเนี่ยโอ้สุดยอด ก็อยู่ประมาณว่าทางซ้าย2นัดละที่หลุด แต่นัดที่หลุดไปข้างบนน่ะหลุดน่าเกลียดมาก ดูอีกนัดหนึ่งนะครับ เส้นเล็งยังอยู่ที่เดิมนะครับ นั่น เข้าจุดแรกของนัดที่โดนทีแรกเลยนะครับ อยู่ตรงข้างหน้าเลขหนึ่ง เหมือนว่าจุดเดียวน่ะจะโดนไปเท่าไหร่4นัดแล้วมั้ง จุดเดียวเลย เป็นกระสุนที่เรียกได้ว่า ใช้ยิงได้นะครับระยะ50เมตรที่เป็ดนักล่าทดสอบ มาเข้าที่เดิมเลย ไม่หลุดเลข10เดี๋ยว ไม่ใช่ครับ นัดนี้มันจะหล่นลงมาข้างล่างผมดูไม่ชัด ลงมาที่ประมาณเลข9เนาะ พอดีมันบังเส้นเลงอยู่เลยมองไม่เห็น โอ้นัดนี้หลุดลงมาข้างล่าง เป็นกระสุนที่มี ค่าความเบี่ยงเบนหรือว่าความผกผันของดินปืน ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะทีเดียว ดูอีกนัดหนึ่งแล้วกัน ไม่เห็นรอบๆน่าจะโดนแถวๆนั้นแหละแถวๆหน้าเลข1หรือว่าโดนเลข10นั่นแหละประมาณนั้นแหละตรงกลาง ในจำนวน กี่นัดไม่รู้ยิงไป เพื่อนๆนับเองแล้วกันนะครับเป็ดนักล่ายิงให้ดูกันเยอะๆเลย นัดนี้นัดสุดท้ายเนาะเยอะแล้วเบ้าพรุนหมดแล้ว <laughs> สองนัดอยู่เลข9 <laughs> โอเคครับเนี่ย ขยับแรงๆแบบนี้ปืนก็ยังอยู่กับที่นะครับปืนไม่ขยับเลยนะครับ เป็นปากกาตัวใหม่ ซื้อมาเกือบ 4,000 ตัวเนี้ยปากกา 2-3 ตัวเอายกออกไปทางโน้นละไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ใช้ตัวใหญ่ตัวเดียวหนีบเลย8นิ้ว ตัวนี้8นิ้ว หนีบตัวเดียวจบเลยครับ ใช้กับปืนโบราณปืนเก่า เบอร์โน่ CZ เบอร์โน่มอส 2E ตั้งแต่ปี 89 ครับอายุ 30 ปีแล้วปืนกระบอกนี้ โอ้ ยังไงก็ได้ตัวนะครับ กระสุนยี่ห้อนี้ไปเดี๋ยวไปดูเป้ากันใกล้ๆนะครับโอเค ตรงนี้เป็นเหรียญ5นะครับ ก็มี หลุดอยู่ 1 2 3 4 4 นัด มีหลุดอยู่ 4 นัด ตัวนี้อยู่เลข9เนี่ยก็ นะครับ แต่ว่าในแนวตรงหรือว่า ออกซ้ายขวาเนี่ย มีน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระสุนประมาณว่า ขึ้นบนลงล่างนะครับ สลักหลัก กลุ่มกระสุนส่วนใหญ่จะอยู่ตรง ขอบสีแดงนะครับ อยู่ในวงกลมสีแดง กระสุนอาร์มสกอร์ครับ หวังผลได้ที่ระยะ 50 เมตรนะครับ ถ้าเป็นนกเขาเนี่ยได้ตัวทุกนัดเลยนะครับ โอเคครับ ใครชอบก็ กด ไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณครับ